อันนี้เราก็มาเดินอยู่ในเมือง Oslo เนาะเราจะไปนู่นตรงนู้นกัน เราจะไม่คุยนะ เราจะให้ภาพบรรยาย อากาศ เริ่มร้อน อันนี้ก็สวย นี่ นี่เรามาเดินในเมือง ในเมืองอันนู้นที่กษัตริย์อยู่ ที่เขามาเดินอะไรนะ เดินขบวนปีใหม่ของนอร์เวย์นะ ตรงนู้นไม่ได้ซูมให้ดูนี่ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กัน เราจะเดินขึ้นไปบนนี่ ดอกไม้ก็เริ่มออกตอนนี้ยังไม่ค่อยมีดอกไม้ น่าจะเป็นช่วงเดือน พฤษภา ช่วงเดือนพฤษภาดอกไม้จะเยอะ เราจะเดินขึ้นไปตรงนู้น นี่ วันนี้แดดร้อนมาก ทุกคน
Alle skoler stopper her.
Ja, så går vi forbi over
Men er det alle skolene her, eller bare skolene i byen?
แดดร้อนจริงๆ
Ja, det er hele Norge.
Jeg snakker om alle i Oslo.
แดดร้อนจริงๆ
Det er veldig mange skoler.
วันนี้แดดดี ไม่มีลม
Går 17. mai-toget, da?
กล้องอาจจะหมุนไวหน่อยนะคะ ขอโทษเด้อจากกล้องหมุนไว ตอนนี้ร้อน หอบแฮกๆเลย นู่นทหารยืนเฝ้าอยู่นู่น เห็นไหม เห็นไหม ฮะ เราให้ภาพบรรยายเราจะไม่คุยเนาะ ให้ภาพบรรยายวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีสุดๆ รอบๆ นู้นเราเดินจากตรงนู้นขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม เราก็เดินขึ้นมาไกลอยู่นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะขอบคุณมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ เจอกัน EP ต่อไปจ้า